คำคมข้อคิดเตือนใจ อย่าตัดสินคนที่ภายนอก คนบางคนตัดสินว่าเราเป็นยังไง จากแค่สิ่งที่เขาเห็นเพียงน้อยนิด คนบางคนพูดจาให้ร้ายเรา จากแค่สิ่งที่เขาได้ยิน คนบางคนคิดว่าเราต้องเป็นคนแบบนี้ จากสิ่งที่เขารู้มาเพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ความจริงก็คือความจริง ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ไม่ว่าใครจะพูดถึงคุณแบบไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูด ก็ไม่ต้องเก็บคำพูดพวกนี้มาใส่ใจเลยแม้แต่น้อย ชีวิตคนเรานี้สั้นนิดเดียว เราเองก็มีข้อเสีย คนอื่นก็มีเช่นกัน เมื่อข้อเสียมันทำให้เราขัดใจ ก็อย่าไปมอง อย่าไปคิดตาม บอกตัวเองไว้เสมอ เขาเป็นอย่างไร เขาอาจมีที่มาที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้น อาจเพราะเบื้องหลังชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็มี เขาก็มี เลือกมองในแง่ดี ให้อภัยในแง่เสีย ตราบเท่าที่ไม่รู้ความจริงของชีวิตเขา มองที่เรา แก้ไขที่เรา อยู่กับตัวเราดีที่สุด ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจเติมแรงใจ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ